นะ เรามาดูดวงต่อไปที่ดวงของใครเนี่ย โอ้อันนี้ชัดเจนเลยพันเอกประจักษ์ สว่างจิตร <laughs> นะครับ จริงๆพันเอกประจักษ์จริงนี่ปฏิวัติสำเร็จมา มากไม่สำเร็จนะ ที่ไม่สำเร็จก็คือเมษาฮาวายเนี่ยไม่สำเร็จ นอกนั้นแกสำเร็จหมดนะฮะ ปฏิวัติเราสำเร็จตลอดเพราะนั้นการที่เราปฏิวัติสำเร็จนี่ ปัญหาอุปสรรคศัตรูมันก็หมายความว่าถ้าแกแกเป็นวีรบุรุษตาพญานะ แกเคยยกทัพนะฮะ เข้าไปตีนะฮะเข้าไปตีเขมรเลยฮะตอนนั้นที่ที่ตาพญาเข้าลุกล้ำเอาทหารบุกเข้าไปเลยฮะ จน ทางกองทัพต้องสั่งให้กลับนะ <laughs> สั่งให้กลับฮะถ้าไม่กลับแกตะลุยเนี่ยแค้นที่ท่าไหนแค้นไอ้พวกตาพญาไอ้พวกเขมรที่มาฆ่าฆ่าชาวบ้านไงรอบฆ่าชาวบ้านปล้นฆ่า ชาวบ้านเนี่ยแกแค้น แกยกทัพเข้าไปตีเขมรยิงเขมรบุกถึงในประเทศเขมรเป็น ไม่มีนะปัจจุบันที่เจอทหารและประเทศนี้ไม่มีนะ รักลูกน้องรักประชาชนเรื่องอะไรต่างเป็นคนดีมากผู้การประจักษ์เนี่ย นะแต่ในที่สุดก็อย่างว่า เรื่องของการเมืองนะฮะ ครั้งหลังที่มีการปฏิวัติพลเอกเปรมนะเนี่ยตอนเปรมเป็นนายกอยู่ หนึ่งเมษายนสองห้าสองสี่ ปีนี้รู้สึกจะเป็นปีที่ผมไปเรียนไปเรียนหนังสืออยู่ที่ ที่เอ่อที่สวนดุสิตพอดีด้วยนะฮะ ใกล้ๆเลยฮะใกล้ๆสามเสือป่าเลยสวนดุสิตอะเนี่ยละเมษายนสองพันสองสี่ผมจำได้ฮะ ผมเรียนที่สวนดุสิตเรียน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 วิชาชุดพกศชุดสุดท้ายคือวิทยาศาสตร์เริ่มสอบให้ได้ แต่เรียนที่นี่ฮะแล้วยินเสียงทำโซนิกบูมเลยบูมบูมบูมนะฮะสายตะเทือนเลยนะฮะ มีการทำโซนิกบูมด้วยนะตอนนั้นแหละ นะของฝันพวกคณะปฏิวัติตอนนั้นเนี่ยเขาปฏิวัติที่นะกองกำลังปฏิวัติอยู่แถวสามเสือป่าสวนเรื่องฤดีอ่ะเอออยู่สวนเรื่องฤดี นะครับตอนนั้นนะไม่ไกลจากสวนดุสิตเท่าไหร่นะ ปรากฏว่าเป็นไงฮะ เขามาล้มเหลวตอนนั้นอายุสี่สิบสามเลยนะถ้าเขาไม่คนนี้นะเป็นพันเอกอายุสี่สิบสามนี่นักศึกษาไม่ธรรมดานะ แล้วคุณคิดได้เป็นแล้วจะเป็นนายพลน่ะ มันก็ไม่น่าใกล้นายพลใช่ไหมฮะโอกาสที่ขึ้นพลเอกมีอยู่แล้ว ใช่ไหมฮะ อ่า อ่า ก็ ก็ดูตอนหลังเนี่ยคนจริงเขามีโอกาสให้เปิดกับตอนหลังก็มีการนิรโทษกรรมนะนักศึกษาครับ แล้วเปิดโอกาสให้กลับรับราชการอีก แต่พันเอกประจักษ์ ปฏิเสธไม่ขอกลับรับราชการมีพันเอกมนูรูปขจรนะฮะแต่หลังเปลี่ยนมนูกิจรูปขจรนะรับราชการจนเกษียณเป็นพลตรีใช่ไหมฮะ แล้วก็มาเล่นการเมืองเป็นสวงสวเป็นแรงต่างพันเอกประจักษ์ก็เล่นการเมืองนะฮะเคยสมัครสส สสพรรคประชาธิปัตย์ในพรรคอะไรพรรคประชาธิปัตย์มั้ง เอ๊ะได้หรือไม่ผมจำไม่ได้นะไม่รู้ไม่ได้เป็นสสหรือเปล่าแต่รู้เคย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 สมัครสส ได้ไม่ได้จำไม่ได้นะผมลืมไปแล้วนะครับเขาได้หรือไม่ได้ไม่รู้เคยเล่นการเมืองเหมือนกันสังกัดพรรคประชาธิปัตย์ไง หรือพรรคประชากรไทย จำไม่ได้นะอันนี้ผมผมลืมนะแต่รู้เคยลงสมัครสสกทม นะครับ เสร็จแล้ว ก็ดูนะฮะดูดูปัญหาอุปสรรคเขาชีวิตของเขาทำไมชีวิตคนเป็นพันเอกอยู่ดีปฏิวัติล้มเหลวต้องออกราชการ มาขายครั้งแรกแกขายข้าวสารฮะ เจ๊งฮะ ขายข้าวสาร เจ๊งนะครับเจ๊งจริงๆนะฮะ ข้าวสารยี่ห้ออะไรไม่รู้ลืมไปแล้ว เสร็จแล้วก็มาขายเปลี่ยนจากข้าวสารมาขายเหล็กฮะเหล็กเส้นนะฮะ เหล็กเส้นอะไรที่ใช้ในการก่อสร้างนะฮะ นะครับ รวยครับ มีเงินเป็นสิบสิบล้านเลยนะฮะสมัยสมัยก่อนเป็นสิบล้านถือว่าเยอะนะธุรกิจประสบสำเร็จนะฮะ มีเงินเป็นสิบล้านเลยนะฮะ มากกว่าสามสิบสี่สิบล้านก็แล้วกัน นะฮะ นะถ้าเสร็จแล้วแกก็ยิงตัวตาย ตอนนี้ยิงตัวตาย ปัญหาจากโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนทำให้แกต้องตัดสินใจยิงตัวตายทั้งที่แกเป็นคนที่บอกว่า เออ คนฆ่าตัวตายเป็นคนโง่นะ แต่มะเร็งตับที่แกเป็นอยู่ขนาดนั้นนะมันทรมานมากอะ แกทนเจ็บปวด ไออาการเจ็บปวดของโรคมะเร็งตับไม่ไหวมันกำเริบมันปวดมากขนาดไหนผมก็ไม่รู้นะ จนแกต้องเอาปืนลั่นลั่นสมองตัวเองยิงตัวตายนะ ลั่นไกยิงสมองตัวเองตาย เรามาดูสิฮะ แสดงว่าอรินี่เป็นไง ดาวดาวดาวอะไรเจ้าเรือนอริฮะเนี่ยดาวอังคารเออถูกไหมโอ้โห ศึกษาภาษาเห็นศึกษาล้อโป๊กเลยใช่ไหม อังคารเจ้าเรือนริกุมดาวพฤหัสเกษตรนะฮะ เออ ก็จะเห็นความกล้าแข็งของศัตรูนะฮะเป็นศัตรูที่ ที่มีกำลังมากนะฮะไม่ศัตรูที่ดีนะเกษตรนี่คือมากมายนะฮะ มีมีกำลังมากมีเป็นผู้ใหญ่เป็นอะไรที่แบบมีอำนาจเหนือกว่าเป็นเป็นปัญหาศัตรูที่ต้องแบบหินน่ะเออ นะหินที่เดียวนะฮะ อยู่นี่ฮะ และแล้วศัตรูที่แบบเปิดเผยไม่น่าจะเป็นนักรบนะเป็นนักรบนะ นะคนที่อยู่ตาพญาอยู่ต่างๆเป็นเป็นคนที่แบบนักรบมือหนึ่งอ่ะ นะเสแดงเสแดงก็คนหนึ่งครับเป็นนักรบพระเดชประจักษ์นี่เป็นนักรบสองคนนี่เป็นนักรบแบบว่าชู้ชายชาตินักรบเลยรบจริงๆนะ <laughs> ไม่ใช่ทหารอดนมนะอันนี้เป็นทหารอดทนจริงๆเป็นนักรบจริงๆนะประวัติการรบเนี่ยแกดีมากอะไรมาก ลูกน้องลูกน้องรักมากนะคือเราจะเห็นนะฮะเราจะเห็นว่าดาวพฤหัส นะครับซึ่งเป็นเกษตรกุมดาวอังคารนะ เท่านั้นไม่พอคุณดูสิเห็นไหมฮะ พุธศุกร์ตรีโกณ เห็นไหมฮะ พุธศุกร์ตรีโกณนะฮะอาทิตย์จตุโกณจันทร์จตุโกณเห็นไหม ขาดแบ็คคัดไปตัวเดียว <laughs> ขาดแบ็คคัดไปตัวเดียวนะฮะ แค่นี้ก็เป็นไงครับเรียบเรียบร้อยไหมฮะ เราจะเห็นว่าศัตรูก็กล้าแข็งมากอะไรมาก นะฮะ ทีนี้เรามาดูทำทำไมทำไมการงานเขา เขาเขาเขาเป็นนักปฏิวัติที่ประสบความสำเร็จนะครับ มากกว่าความล้มเหลวเอางี้ดีกว่า ความล้มเหลวครั้งสุดท้ายคือเมษาอาวายเลยแต่ก่อนหน้านั้นเขาเป็น ประกอบกำลังของพวกสงัดชลออยู่ หรือเอ่อเกรียงศักดิ์ชมันนันอะไรพวกนี้นะนะครับสมัยนั้นนะแกก็เป็นกำลังอยู่เมื่อถ้าพลเอกเปรมนี่แกก็เป็นกำลังของพลเอกเปรมมาก่อนนะเออเป็นเป็นคนเป็นเป็นคนป๋าเปรมมาก่อนเหมือนกันนะครับนักศึกษาครับ แต่ตอนหลังเนี่ยคงจะเรื่องนโยบายทางการเมืองหรืออะไรอะไรสักอย่างเนี่ยคงมีปัญหาอะไรสักอย่างอะ สันจิตรปฏิมาฮะ ก็เลยก็เลยร่วมกับสันจิตรปฏิมานะครับ ทำการปฏิวัติครั้งสุดท้ายแล้วไม่สำเร็จสันนี่ออกนอกประเทศ นะครับแต่ตัวแกเนี่ย ตอนแรกแกจะหนีพ้นอยู่แล้วนะฮะ คือไม่รู้ไงถูกถูกหลอกไปท่าไหนหลอกไปถูกจับนะก็ลูกน้องแกนะฮะ หลอกไปแกถูกจับนะฮะจนมุมเลยฮะ <laughs> นะครับ คือ เห็นไหม ไว้ใจลูกน้องลูกน้องก็ให้โทษได้ นะถ้าความเดือดร้อนมาให้ได้เห็นไหมครับนักศึกษาครับเพราะฉะนั้นระวังนะฮะในสำหรับดวงชะตาเนี่ย เราจะเห็นนะครับว่าดาวที่เรือนมรณะจริงๆของของเขาเนี่ยคือดาวอะไรฮะคือดาวเสาร์เห็นไหมฮะ เออ เสาร์มรณะลอยเหนือศีรษะขณะเกิดดูการงานหรือเลยการงานว่างั้นเถอะนะ เสร็จแล้วเป็นไงฮะดาวเสาร์เป็นไง ได้รับกระแสดีจากดาวศุภเคราะห์เยอะไหมจันทร์กุม นะครับมีจันทร์กุมมีแบล็คคัต ตรีโกณ เห็นไหมฮะ ใช่ไหมฮะแบล็คคัตตรีโกณใช่ไหมมีพฤหัสเกษตรจตุโกณมีอาทิตย์เล็งแค่นี้ก็เยอะแล้วนะฮะ นะฮะสี่ห้าดวงเป็นเกษตรด้วยอะไรด้วยใช่ไหมฮะเออเนี่ย เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าไอ้ที่ดวงชะตาของคนเราเนี่ย นะครับบางทีเจออะไรที่มัน ร้ายๆเข้ามาแล้วสามารถสามารถหลีกเลี่ยงได้เนี่ยก็เพราะกระแสดาวเจ้าเรือนอริมรณะวินาศนะเนี่ยมันมันมันมานะฮะแต่มันก็ขณะเดียวกันมันก็ถูกเบียนเห็นไหมฮะมันก็ถูกเบียนด้วยอย่าลืมนะไอ้ดาวพวกอริเนี่ยดาววินาศนะดาวมรณะมันก็ถูกเบียนนะ อ่าอย่างอังคารเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะรับกระแสดีดาวศุภเคราะห์นะฮะ เจ้าเรือนอริเนี่ยแต่ดาวอังคารก็ถูกเสาร์กากบาทเห็นไหมฮะ ถูก เกตกากบาท สองตัวนี้กากบาทอาทิตย์คู่ศัตรูฮะก็กากบาท เห็นไหมฮะเออเนปจูนนะทำมุมไปหอกทิ่มแทงเออเนปจูนตรีโกณใช่ไหมมันเรียกยูตรีโกณใช่ไหมมันก็จะทอนอำนาจดาวอังคารลงไปแล้วก็ถูกอังคารเดือไปเพราะฉะนั้นจริงๆ ปัญหาศัตรูแกแกก็ก็พันฝ่ามาได้เห็นไหมนักศึกษาครับ ถึงแม้จะเจออะไรหนักหนาสาหัส ถูกออกราชการก็เปิดโอกาสกับราชการแกไม่รับ แกไม่กลับเข้าราชการเอง นะแกแกแกไม่ไม่กลับเข้าราชการ นะแกก็มามาทำมาค้าขายเจอปัญหาบริษัท ล้มเหลวแกก็ฟันฝ่าจนประสบความสำเร็จเห็นไหมฮะ เพราะนั้นคำว่าศัตรูเนี่ยไม่ใช่ว่าจะทำลายล้างเสมอไปถึงมันจะมีมากมายขนาดไหนมีกำลังกล้าแข็งขนาดไหนก็ไม่ได้ทำให้ตายเสมอไปมันจะต้องดูนะครับมันต้องดูหลายๆอย่างศัตรูเทพศัตรูที่เขาประสบความสำเร็จได้ถ้าเขาไม่ออกราชการคุณคิดว่าไอ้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 เงินเดือนนายพลที่มัน พลเอกให้เกษียณราชการเป็นสักกี่ตังค์กันฮะได้กี่สักกี่ตังค์เดือนเดือนหนึ่งได้ไม่กี่ตังค์แล้วครับ แต่นี่แกรวยเป็นเป็นเศรษฐีเงินล้านเลยนะฮะ นะไปขายเหล็กเส้นนะรวยไปล้านล้านเลยนะสามสิบสี่สิบล้านเนี่ยครับกำไรดีมากรวยมากเลยตอนนั้นนะผมว่านะประวัติของท่าน เพราะเราจะเห็นความประสบความสำเร็จเห็นไหม อังคารต้องต้องเจอปัญหาสังคมต้องมีการเปลี่ยนแปลงต้องออกราชการถ้าแกกลับราชการแกก็เงินเดือนอย่างเก่งก็พลตรีอ่ะเพราะมันเรื่องหลายปีมาจากราชการเนี่ยอย่างพลพลเอกพันเอก มนูลูกขจรใช่ไหมก็ได้แค่พลตรีมนูกิจลูกขจรก็ยศได้แค่นั้นนะ ไปถึงไหน นะครับก็แป๊กอยู่เท่านั้นแกก็เลยไม่กลับราชการนะก็มาทำธุรกิจส่วนตัว ล้มลุกคลุกคลานแล้วแกก็ประสบความสำเร็จ เห็นไหมเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าเพราะนั้นบอกว่าไอ้ดวงชะตาที่มีปัญหาจากศัตรูเนี่ย นะครับเราไม่ต้องไปดูนะสถิติที่ผมให้ยกมาให้เห็นว่าไม่ต้องไปดูว่าไอ้วันที่แกล้มเหลวเนี่ย นะครับเพราะอะไรอะไรยังไงเนี่ยอันนี้ผมคงจะไม่ต้องอธิบายนะฮะแต่ชี้เห็นพื้นดวงนะครับนะแล้วเห็นว่าแกเนี่ยเป็นยังไงนะพิถีชีวิตเป็นยังไง เป็นหลักสำคัญนะ ถ้านักศึกษาจะไปไปศึกษาเกี่ยวกับว่าในวันที่แกล้มเหลวเนี่ย ศัตรูกล้าแข็งหรือเปล่าถึงทำให้แกล้มเหลวถ้าศัตรูกล้าแข็งเนี่ย นะ เรามาดูก็ได้อะมาดูสิปรากฏในวันที่แกทำการล้มเหลวนะเมษาฮาวายเนี่ย เรามาดูสิครับว่า อ่าเราจะต้องดูดาว ดาวอังคารในพื้นดวงใช่ไหมได้รับกระแสที่ดีจากดาวศุภเคราะห์ ถ้ามากๆเนี่ย นะครับ จะล้มเหลวถ้าอังคารสุกเบียนมากก็จะสำเร็จใช่ไหมครับปรากฏว่า อังคารเนี่ยนะครับ โอ้มีดาวจันทร์โยกหน้า มีดาวอาทิตย์พุธศุกร์ ใช่ไหม มีดาวพฤหัส จตุโกณทั้งสองจุดทีนี้เนี่ยไอ้ดาวศุภเคราะห์ผมเล่าให้ฟังแล้วเคยบอกแล้วเนี่ยนักศึกษาทฤษฎีไอ้ศุภเคราะห์ที่จตุโกณเนี่ย เขาถามว่าเขาปฏิวัติเนี่ยครั้งแรกเนี่ยเขาทำสำเร็จเขายึดได้นะฮะเปรมต้องหนีไปโคราชนะฮะ นะครับตอนแรกเขาคุมคุมคุมสถานการณ์ได้เรียบร้อยแล้วนักศึกษารู้ไหมเขาคุมสถานการณ์ได้เรียบร้อยนะฮะ แต่เกิดเปรมเนี่ย หนีไปได้แล้วไปพาในหลวงไปอยู่โคราชนะฮะซิกแซกอีท่าไหนไม่รู้หลอกนะฮะหลอกอีท่าไหนไม่รู้นะฮะมันมีคนลวงนะฮะทำให้เขาถูกหลอกถูกอะไรต่างถูกทรยศถูกข้างหลังอะไรเงี้ย ทำให้เปรมกับพาในหลวง นะครับและพระบรมวงศ์ไปอยู่ที่โคราช เรียบร้อยขั้นตอนอนารีโคราช เรียบร้อยนะครับคราวนี้ นะครับก็เลยมีการเมื่อกี้ก็ทำสำเร็จนะเห็นไหมหักโค่นไอ้ที่สำเร็จอยู่ล้มเหลวเลย นะครับพลาดเลยฮะพลาดพลาดตอนที่เปรมหนีออกไปได้ความจริงเขาก็ เขาควบคุมควบคุมตัวพลเอกเปรมได้แล้วเลยนะแล้วเสร็จแล้วเปรมเนี่ย เขาแบบคล้ายๆพระราชินีให้เรียกไปเฝ้าหรือไปอะไรยังไงเนี่ยฮะ ก็เลย แผนฮะแผนก็เลย เรียบร้อยนะฮะ ผมผมจำไม่ได้นะต้องไปอ่านอีกทีแต่รู้ว่าแกแกแกพลาดตรงนี้ฮะพลาดเพราะว่า ในหลวงพระราชินีเนี่ย ดึงเปรมไปอยู่ที่โคราชแล้วไปหนีไปไปอยู่กับเปรมที่โคราชเนี่ยก็เลยเสร็จนะฮะใครก็ทหารก็ หมดกำลังใจหมดความกำลังใจ นะครับ ก็เลยมีปัญหาขึ้นมานะครับก็แพ้ขึ้นมานะอันเนี้ยนะเราจะเห็นนะเนี่ยความสำเร็จแรกๆก็ทำสำเร็จแล้วแต่หักโค่นนะฮะหักโค่นเพราะอย่าลืมนะขณะที่มีดาวพวกสุภเคราะห์พวกนี้ทำมุมให้คุณกับ นะให้คุณกับดาวอังคาร จรจรให้คุณนะแต่ดาวบาปเคราะห์มันแจมอยู่ไหมจรมาทับ กากบาทแล้วบาปเคราะห์เป็นกำลังมากกว่าด้วยอยู่ในมุมที่ให้ นั่นมากกว่าด้วยมันก็เลยเบียนนะฮะ นะฮะ นะฮะ มันมันก็เลยให้โทษนะฮะให้โทษ นะครับเพราะฉะนั้นบอกแกก็เลยต้องเดือดร้อนฮะเพราะดาวศุภเคราะห์เนี่ยถ้าเผื่อมันให้คุณเนี่ยมันก็ทำให้สำเร็จแต่ถ้าดาวบาปเคราะห์มาเบียนนี่นะฮะ นะ ถือว่าให้ให้โทษนะฮะให้โทษ นะครับ นะเอาละครับทีนี้เราเรามาดูดูดูต่อไปนะฮะดวงต่อไปนะครับ